สวัสดีครับนักเรียน ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของการ draft เรื่องของ layer ไป ในครั้งนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องในเรื่องของการทำให้ภาพเคลื่อนไหว เช่น การทำให้แขนเคลื่อนไหวหรือขาเคลื่อนไหว หรือการทำให้เคลื่อนไหวเป็นเฉพาะส่วนนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราก็เข้าไปที่โปรแกรมก็คือ FlipaClip อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็กดสร้างงานขึ้นใหม่ก็เป็น Work สาม อ่า จะเป็น Work สาม เลือกสีพื้นหลังของเรา เลือกขนาดภาพ แล้วก็เลือกความเร็วของครูนะ ครูจะตั้งไว้ที่ ห้า เฟรมต่อวินาที ส่วนของนักเรียน นักเรียนจะตั้งไปไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ครูไม่จำกัดนะ เสร็จแล้วเราก็กดที่สร้างโปรเจกต์ เสร็จแล้วเราก็นำภาพเข้ามาเหมือนครั้งที่แล้วเลย เหมือนการ draft เลย ก็คือไปที่จุดสามจุด เพิ่มรูปภาพ อ่า แล้วก็ข้างวิดีโอ อ่า สมมติว่าครูจะวาดรูปส้ม รูปนี้ อ่ะ เสร็จแล้วที่ครูเลือกรูปนี้มา เพราะว่าเราจะได้เห็นแขนขาที่ขยับได้ง่าย อ่ะ เสร็จแล้วก็กดลดขนาดของ <coughs> ขนาดความเข้มของรูปภาพลง อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มมาวาดก่อน ในส่วนที่ครูทำให้เคลื่อนไหวนะ ของครูก็จะมีช่วงของแขน ช่วงของขา อ่า เวลาวาดเราก็จะวาด layer ต่างหากอีก layer หนึ่งนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มวาดที่ตัวกันก่อน อ่า เราก็ไปสร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมา อ่า layer นี้เราก็จะมาวาดตัวกัน เวลาวาดตัวสังเกตไหมว่าส้มของครูเนี่ยเป็นทรงกลม ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากวาดวาดวงกลมเอง หรือว่าเราวาดวงกลมไม่สวยอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเครื่องมือที่ช่วยให้วาดวงกลมได้สวยยิ่งขึ้น ก็คือเราเห็นด้านบนนี้ไหม มันจะมีรูปของไม้บรรทัด เราก็กดเข้าไปเลย อ่ะ มันจะมีเส้นขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเป็นเส้นก็คือวาดเป็นเส้นแนวนอน แนวตั้ง อันนี้เราหมุนได้ อ่ะ เห็นไหม เราจะหมุนเป็นแนวนอนแนวตั้งได้ อ่ะ สมมติว่าของครูเป็นวงกลม อ่ะ เราก็เลือกวงกลมที่อยู่ตรงกลาง มันก็จะเป็นเส้นปะวงกลมขึ้นมาให้เรา หรือจะเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ สี่เหลี่ยมเราก็ปรับได้เหมือนกัน เห็นไหม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้หมดเลย วงกลมก็เหมือนกัน อ่ะ สมมติว่ามันใหญ่ไปเราก็ย่อลงมา อ่ะ ให้เท่ากับรูปของเราที่เราจะวาด อ่ะ ของครูได้แล้ว อ่ะ เราก็กดวาดได้เลย อ่ะ เห็นไหม เสร็จแล้ว ถ้าสมมติว่ามันเสร็จแล้ว เราก็กดออก อ่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นวงกลมวงกลมให้ครูละ อ่ะ ครูจะเริ่มดับเลย ในช่วงของดับเดี๋ยวครูจะเร่งเวลาให้เร็วขึ้นนะ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ครูก็ดับตัวนี้เสร็จแล้ว ดับตัวเสร็จแล้ว เราก็ไปกดที่ layer อ่ะ เสร็จแล้วเราก็กดเพิ่ม layer เลย อ่ะ อันนี้เราก็เขียนว่าแขนขา layer ใหม่นะ เราก็เขียนว่าแขนขา อ่ะ ที่เราตั้งชื่อ layer ไว้ก็เพราะว่าเราจะให้รู้ว่า layer เนี้ยคือ layer อะไรนั่นเอง อ่ะ สมมติว่าตอนนี้เราลงเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นว่าเราจะมองไม่เห็นแขนกับขาบางส่วนใช่ไหม เราก็กดปิดลูกตาก่อน อ่ะ ของตัวนะ layer ที่สองแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว ปิดลูกตาคือการทำให้เรามองไม่เห็นนั่นเอง อ่ะ เสร็จแล้วครูก็จะเริ่มดับแขนแล้วนะ แขนขาก็เหมือนตัวเลย เดี๋ยวช่วงที่ครูวาด เดี๋ยวครูจะทำให้ภาพเนี่ยไปเร็วขึ้น จะไม่ต้องเสียเวลาของเรานั่นเอง นี่นะครับ ครูก็วาด layer เสร็จแล้วทั้งหมดแล้ว คือวาดแขนวาดขาเสร็จหมดแล้วนั่นเอง อ่ะ ของครูก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวคุณลืมเปิดลูกตา อ่ะ อ่ะ อันนี้คือรูปภาพที่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็วาดตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เราก็จะไปลบตัวต้นฉบับก่อน ก็คือเลือกที่ layer อ่า แล้วก็ปลดตรงที่เป็นกุญแจออกก่อนนะ แล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย แล้วก็กดถังขยะลบได้เลย อ่า ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ตัวละครของเรา อ่า เราก็เลือก layer ที่เป็นแขนขาเพื่อที่ทำการเคลื่อนไหว อ่า วิธีการทำเคลื่อนไหวก็คือเราเลือกที่ selection อ่า แล้วก็วาดรอบบริเวณที่เราจะทำการเคลื่อนไหวได้เลย สมมุติอันนี้เป็นแขน เราจะเห็นว่าพอเราวาดเสร็จปุ๊บก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็จะมีวงกลมเล็กๆอยู่ตรงกลางอันนึง วงกลมเล็กๆอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็คือหลัก หลักในที่นี้ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะทำการหมุน เราก็ย้ายวงกลมเล็กๆเนี้ยไปไว้ตรงต้นแขนแล้วก็ลองหมุนดู อ่าเห็นไหม ว่าตัวที่เป็นตรงหลักเนี่ย ตรงที่วงกลมเล็กๆเนี่ยจะไม่หมุน ตรงที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแขนหรือเป็นแขนหรือเป็นมือเนี่ยก็จะหมุนแทนนั่นเองเห็นไหม แต่ถ้าสมมติว่าครูย้ายมาตรงแขนล่ะ ตรงมือล่ะ ก็คือ เห็นไหมที่เหลือก็จะหมุนแทนนั่นเอง ตรงแขนก็จะไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่ ตรงมือจะไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ copy อ่า copy ทั้งเฟรมเลยนะ copy แล้วก็วาง อ่า เราก็จะได้เฟรมที่เหมือนกันขึ้นมา คราวนี้เวลา <coughs> เวลาทำการเคลื่อนไหวมือก็คือเลือก selection แล้วก็วาดบริเวณมือได้เลย ย้ายวงกลมเล็กๆเนี้ยที่เป็นหลักเนี่ยไปไว้ตรงต้นแขน อ่า แล้วก็ค่อยย้ายเนี่ย สังเกตเห็นไหมว่า เนี่ย ถ้าครูวาดแล้วคลุมไม่หมดเนี่ย ส่วนที่ไม่ได้โดนวาดเนี่ย สีมันก็จะไม่ไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวาดใหม่ อ่า วาดคลุมใหม่ เลือก selection แล้วก็วาดคลุมใหม่นั่นเอง อ่า ย้ายวงกลมเล็กๆมาไว้ตรงต้นแขน อ่า แล้วก็เริ่มทำการขยับได้เลย อ่า ขาก็เหมือนกัน เลือก selection แล้วก็วาดคลุม อ่า แล้วก็ย้ายตัวเล็กๆเนี่ย วงกลมเล็กๆ ไปไว้ตรงหัวมุม เว้นต้นขา อ่า แล้วก็หมุน อ่า ขาข้างนี้ก็เหมือนกันเลย วาดเหมือนกันเลย อ่า ตอนนี้สมมุติว่าครูวาดเสร็จแล้วเราก็ลองมากดเล่นดู อ่า เห็นไหมว่ามันจะมีแขนขาเคลื่อนไหวเมื่อสักครู่ อ่า เห็นไหม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแขนขาเคลื่อนไหวแบบนี้ อ่า งานของเราในครั้งนี้ก็คือให้นักเรียนวาดตัวละครแล้วก็ทำตัวละครเนี่ยแขนขาให้ขยับเคลื่อนไหว สามารถเดินไปเดินมาได้ นั่นเอง สำหรับใครที่มีปัญหาทำงานแล้วพบปัญหาเจออุปสรรคอะไร ก็เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่ม สำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ